แพ็คใหม่ๆขยันอัปเดตขยันเข้ากันเหลือเกินเหมาทุกแพ็คมาเลยเพราะนี่มันจะมาหมดตัวจริง เหมาเรียบร้อย เสียสติไปแล้วเว้ยคริสตัลดำพรีเมียม สองหมื่นสามพัน ธรรมดา เจ็ดหมื่นเก้าพัน และตัวกระชาย หนึ่งพันแปดสิบห้า ใบเอาอินฟาน่าสามตาครับทุกคน Third Eye ความเกลียดชังฟาน่าร่าง god ทุกคนร่างนี้คือแบบ number one number ตึงเลยนะเพื่อนๆเป็นตัว meta นะตอนนี้เลยตัวไก่ไก่กากากกายหงิดยังจัดห้าดาวเขากับการ skill ห้าดาวและตัวตึงๆอย่างฟาน่าสามตาสุดแน่นอนครับทั้งตัวละครและการ์ดเปิดมาได้สวย very good ใบที่ยี่สิบตอนนี้ผมเป็นจักรพรรดิเวทมนต์แล้วทุกคนจักรพรรดิเวทมนต์เกลือน่ะไอ้ cover ใบที่สี่ผมมันมีไว้ประดับเหรอวะเฮ้ยสวยแล้วสวยอีกสามสิบใบประตูทองที่กายหงิดอยากจะเห็นก็มาสักทีกับคุณหนูของพี่แล้วคุณปู่ก็ลืมตามาแล้วฟาน่าสามตาทุกคนเนี่ยตาดวงที่สามมันพังงาดมาแล้วครับสัญลักษณ์กงแจกงแจ ให้บอกว่าเป็นราชาเกลือพูดมาสิมาแล้วผมฟาน่าสามตาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมึงแปลกๆนะฟาน่าอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่า
สวัสดีครับ
มันสามตาจริงมันสามตาจริงด้วยทุกคน Third Eye จริงๆครับผมแต่ไม่ใช่ Third Eye แห่งความเกลียดชังเป็น Third Eye แห่งความสิ้นหวังมาถึงไม่ทันทำอะไรมันมามอบความสิ้นหวังให้กับผมก่อนเลยเพื่อนๆ มึงมาทำไมเนี่ยโลกนี้ต้องยอมใจแล้วแหละ ไม่ยอมเกลือล้วนช่วงนี้ผมโดนความสิ้นหวังรัวๆเลยนะเพื่อนๆการแข่งขันก็ซวย เปิดกาชาก็ซวยไม่ว่าโชคชะตาจะกลั่นแกล้งฉันแค่ไหนฉันก็จะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาของตัวเองและจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้
อย่าได้ใจนักเลยเจ้าโชคชะตา
เหมือนจะคมแต่กอบแอสตามา <laughs> แต่ผมพูดจริงนะมาประตูทองเกลือ เจ็ดสิบโรแล้วเพื่อนๆประตูทองมารัวๆนะครับผมคุณหนูมารัวๆแต่ปู่เขาไม่ลืมเลยแต่ครั้งนี้มันลืมแน่นอนครับทุกคนเพราะว่ามันหลับไปหลายรอบแล้วหนึ่งตัวเหรอโอเคโอเครอบนี้ขอกุญแจนะครับผมและกุญแจรอบนี้ก็จะเป็นไกอาแห่งการหลอกลวงมาแล้ว
私の像を
เรียบร้อยครับความแค้นของฉันพวกแกจะปัญญารับได้หมดหรือมาแล้วครับผมฟาน่าผู้ใช้
お前たちに受け止めきれるか。私に寄るな。
Dragon Slayer ฟาน่าความเกลียดชัง Third Eye ครับผม
サラマンダー。
เป็น attacker สายเขียวที่โคตรโหดนะครับทุกคนเดี๋ยวได้รู้จัก ultimate skill ซาลาแมนเดอร์คำราม ได้ฟาน่าตัวแรกมาแล้วแบบนี้ใจชื้นขึ้น ตัวที่แปดสิบครับโอ้โหฟาน่าสองตัวติดพวกว่าเพื่อน <laughs> ฟาน่าสองตัวติดอ่ะเปล่าคนข้ามมารู้กันเป็นแหละไม่ใช่ครับกัสกินกัสกินมา ลมหายใจแห่งความมืดใบที่เก้าสิบครับผม skill ฟาน่ามาแล้วครับ สร้อยคอแสงจันทร์คือไอ้พวกการ์ด skill เออาร์ผมแบบล้นคลังแล้วเพื่อนๆมันอัพได้แบบพันใบละพันดาวอ่ะเออไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยการันตีนี้เราได้ฟาน่ามาแล้วตัวหนึ่งสองตัวก็ได้เว้ยเพื่อนเพื่อน ฟาน่าแห่งความเกลียดชังอย่าเกลียดชังพี่ได้ไหมจ้าฟาน่ามาสองตัวด้วยป่ะเรา มาแล้วยาสองตัวนี้เดียวอ้าวยุคสมัยของกายหงิดมันกลับมาอีกครั้งแล้วสินะ Black Clover ฉากที่สี่กำลังจะทำงานแล้วเพื่อนๆ แบบนี้จบในการันตีเดียวเลยหรือเปล่าอันนี้คือได้สามตัวแล้วนะกำลังจะได้การันตีตัวที่สี่แล้วแต่จะมาก่อนอีกตัวหนึ่งครับเพราะตอนนี้ดวงไอ้กายหงิดมันขาขึ้นจัดขึ้นจริงนะขึ้นจริงนะ ขึ้นขึ้นจะเข้าขาลงแล้วเหรอดวงพี่ลงมาอะไรเปล่าเรียบร้อยครับ roll ที่ร้อยเก้าสิบ สองสองโอ้โหริน การ skill ฟาน่าสวยแบบนี้ดีอยู่ทรงดีและการันตีฟาน่าของเราก็
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
มานา ได้กลับมารักผมอีกครั้งโควาชัยที่สี่มาฟาน่าห้าตัวในการันตีเดียวบวกการ์ด skill อีกใบไอ้คุณสิ้นหวังเวโต้ไม่ว่าเองจะยกขโยงมากี่ร้อยตัวก็ไม่สามารถทำให้คนคนนี้หมดหวังได้หรอกนะตอนนี้เหลือฟาน่าอีกแค่ตัวเดียวอุ๊ย เสียตัวกระชาไปสองร้อยใบอ่ะทุกคนแล้วก็ขาดการ์ด skill อีกห้าใบการ์ด skill มีตู้ Step Up อยู่เพื่อนๆและเป็นตู้ Step Up ที่ดีมันให้การ์ด skill เราถึงสามใบเลยอ่ะแค่สุ่มเก้าสิบ roll เพราะงั้นซัดเลยครับไม่ต้องพูดเยอะสิบ roll แรกครับผม ยี่สิบ roll ครับมาแล้วครับอีกใบหนึ่ง และการันตีครับผมการันตีครับ ของเข้ารังจดหมายเรียบร้อยโอ้โหแบบนี้การ์ด skill เราครบอย่างง่ายนะโอ้ยแล้วมาอีกใบ แบบนี้คุยกันได้ครับเพื่อนๆโอ้มาอีกแล้ว ฟาน่ามันเลือกกายหงิดว่ะทุกคนการ์ด skill ขาดอีกแค่ใบเดียวคือจบแล้วนะเพื่อนๆจบแล้วจบ จบจ้ะ จบสิ้นเรียบร้อยครับการ์ด skill ห้าดาวขาดตัวละครอีกตัวเดียวดวงขึ้นขนาดนี้แล้วให้มันสุดเว้ย กูจะได้การ์ด skill เกินหาฟาน่าอีกตัวเดียวจบไม่เอาการันตีสิดวงไอการมาขนาดนี้แล้วอ่ะ bro ครั้งนี้ผมดวงดีจริงนะเพื่อนแต่มันดีกว่านี้ได้เว้ยถ้าผมเจอน้องฟาน่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคการ์ด skill เกิน <laughs> เป็นตัวแรกหรือเปล่านะที่การ์ด skill เกินมาก่อนหนึ่งตัวครับผมโอ้โหการ์ด skill เกินมาสองใบผมไม่น่าไปสุ่มตู้ Step Up เลย การ์ด skill เกินสามใบไหมเนี่ยโอ้
จะมาทำไมทั้งสองตัวสามตัว
ไอ้สัส เหมือนโดนแกล้งเจียมกวงตีกูเหรออะไรเนี่ย ขาดตัวละครตัวเดียวพอพอ โอเคโอเค ตัวสุดท้ายทำไมมันมายากมาเย็นแสนเข็ญขนาดนี้เนี่ยจะถือการันตีแล้วเพื่อนๆมันเอาการันตีจริงนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเออโดนไปร้อยหกสิบใบตัวนี้ตัวสุดท้ายเท่ากับว่าเราเสียตั๋วกาชาไปทั้งหมดสามร้อยหกสิบใบนะครับผมแล้วก็คริสตัลพรีเมียมประมาณหมื่นเม็ดขนาดฟาน่าธรรมดาไอ้กายยังห้าดาวทั้งตัวละครและการ์ด
私たちに逃げない。
skill และนับภาษาอะไรกับน้องฟาน่า Third Eye ครับผมฟาน่าสามตาขึ้นห้าดาวก่อนเลยน้องไปครับย้อน
私に寄るな。
และดาวดวงสุดท้ายดวงที่ห้าของฟาน่า มาแล้วการ์ด skill ฟาน่าโหทุกคนเห็นแล้วเจ็บปวดเบาๆนะเนี่ยมีเก้าใบเกินอะไรขนาดนั้นนะพี่โอ้โห เยอะไป มันเกินความจำเป็นการ์ดของฟาน่าสามตานะครับทุกคนหากได้รับผลยั่วยุจากศัตรูจะทำให้มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราได้ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn แต่พอห้าดาวโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ากลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆแล้วความเสียหายที่ทำก็เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะดีนะแต่ผมว่าเงื่อนไขมันยากไปว่ะมันไม่ได้เรื่องง่ายๆที่จะโดนยั่วยุอ่ะทุกคนและยิ่งเราเน้น real time อ่ะพอเขารู้เราใส่การ์ดห้าดาวใครจะมายั่วยุมึงฟาน่าไม่ได้โกงมากครับสำหรับการ์ดฟาน่าห้าดาวพองานการ์ดฟาน่าผมมองว่าไปใส่พวกลมหายใจของความมืดที่บวกพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจูเลียสห้าดาวอาจจะดีกว่านะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไหนๆเราก็ทำห้าดาวมาก็ลองดูครับผมส่วน skill จะเน้นไปที่ ultimate skill ก่อนเลยครับผมขั้นหนึ่งบวกความแรงรวมๆไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียวยัดเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องสืบอัพสุดจ้า แล้วก็ skill สองขึ้นเวลสองเวลสามเวลสี่แล้วปิดด้วยเลเวลห้า พอครับผมเน้นแค่สอง skill พอส่งขวัญให้น้องฟาน่า friendship ขึ้นเลเวลสิบมีชุดแฟชั่นไปดูกันบ้านเพื่อน costume ชมใบไม้เปลี่ยนสีของฟาน่าว้าวน้องดูแบบคาวาอี้ขึ้นนะพอเป็น costume นี้น่ารักใช้เลยครับคือแววตาน้องไม่เข้ากับชุดเลยนะเพื่อนๆกลับไปชุดเดิมเพื่อความขลังก็เข้ากิจกัดเป็น แอล อาร์ เลเวลร้อยมาดูกันครับว่าพลังจะไปได้ที่เท่าไหร่ผมคาดหวังไว้ที่ เก้าหมื่น นะทุกคนการที่จะทำสาย attacker พลังทะลุ เก้าหมื่น ได้เนี่ยคืออภิมหาโคตรเถื่อนเลยนะเพื่อนๆเท่าที่รู้มายังไม่มีใครทำ เก้าหมื่น ได้ผมอาจจะเป็นคนแรกหรือว่าโอ้โหอีกห่างไกลเลยครับพี่เนาะ แปดหมื่นสองพัน ครับทุกคนแต่ยังมีพรสวรรค์อยู่คลายเลยทีเดียวหกช่อง rune ม่วงเติงๆสายชี้อยู่แล้ว rune เขียวก็ปลดล็อกด้วย Black Crystal ดำผมแนะนำเป็นพรสวรรค์แบบนี้นะเพื่อนแรงๆแล้วก็เวลาบล็อกเสร็จมีโอกาสปิดต้านทาน debuff ด้วยสีฟ้าก็ปลดล็อกไปเลยพลังฟาน่าสามตาเราอยู่ที่เท่าไหร่ครับทุกคนไปแต่เก้าหมื่นแต่ไม่เคยคาดหวังได้หรือเปล่า โอ้โหนิดเดียว แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ขาดอีกแค่พันเดียวเพื่อนแม้ตอนนี้จะไม่ถึงแต่เร็วนี้ถึงแน่นอนเพราะผมจะเปลี่ยนการทำของนะทุกคน crit damage หนึ่งร้อยหนึ่งเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากนะครับเพราะว่า crit damage เพิ่มเปอร์เซ็นต์โคตรยากแต่ถ้ามันไม่ติด cri ก็เท่านั้นว่ะอนาคตเพื่อนอาจจะได้เห็น cri rate กายหงิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำประชดชีวิตและ cri rate มันได้พลังค่อนข้างเยอะอนาคตถึง เก้าหมื่น แน่นอนและเป็นอนาคตอันใกล้นี้เพราะผมยังมีทรัพยากรอีกมากมายนะครับในการสุ่มออฟใหม่แต่ว่าออฟช่องที่ห้า crit damage อย่างเงี้ยมันต้องใช้ทองอะแล้วดูทองผมเหลือ เก้าแสน ตอนนี้ก็ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ไปก่อนแต่อัพนิดอัพหน่อยให้มันขึ้น แปดหมื่นเก้าพัน แล้วกัน แปดหมื่นเก้าพัน แล้วครับโอ้โห attacker พลัง แปดหมื่นเก้าพัน เวอร์เวอร์จัดทุกคนเอาละครับทุกคนมาดูครับว่าฟาน่าสามตาพลัง แปด หมื่นเก้าพัน แสง attacker เขียวตึงๆ จะไหวกับ full team ของเจราที่นำทัพโดยจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสหรือเปล่า เปิดมาก่อนด้วยฟินรันตามสู่ครับผมเพื่อวัดฟรีกับเพื่อนร่วมทีมทางตี้ จากนั้นได้รับ combo รัวครับผมตีตามมาก่อนครับผมเราโดนตีตาไปแล้วเราปิดคดี buff ได้สำเร็จเลยทำให้โดน debuff แค่ตีตราเพียงอย่างเดียว เราจะไป skill ไหนกันก่อนดีทุกคน จะเสิร์ฟน้ำจิ้มด้วย skill สองไปก่อน หรือ ultimate skill เลยดี เพื่อนๆคงอยากเห็นอะไรที่มันฉูดฉาดอลังการอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ เรามาดูกันแบบช้าๆ speed คูณหนึ่งแต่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 ฟาน่าเป็นตัวละครที่ต้องสะสมความเกลียดชังให้กับตัวเองทุกคนแล้วเราก็สามารถเก็บได้ด้วย skill สอง จะทำให้เราได้ความเกลียดชังสอง stack นะเพื่อนๆ เก็บได้ทั้งหมดห้า stack ทำให้เราสร้างความเสียหายแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นก่อนที่เราจะทำอะไรให้มันฉูดฉาดเราไปด้วย skill สองก่อนทุกคน สะสมความเกลียดชังใจร้าวยันเกลียดชังแกเหลือเกินเอาไปแล้ว สามแสนเก้าหมื่น damage นี่แค่ skill สอง และใจร้าวก็ส่งกลับมาด้วย ultimate skill ของจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสทุกคน เราโดน stun ไปนะครับทำให้ใจเราได้ออกเบิ้ล turn ต่อแต่เราไม่ตายเราจะสูงจากคู่ต่อลดเก็บความว่องไวเราทำให้ใจเราได้เบิ้ลมาอีก turn หนึ่งเป็นสาม turn ติดโอ้ แต่ว่าอนาคตของนายได้จบลงแล้วเพราะมันถึง turn ของข้าแล้วยังไงล่ะ
คราวนี้ถึงตาเราที่จะฆ่าแก
ตอนนี้เรามีความเกลียดชังสอง stack นะทุกคนทำให้ ultimate skill เราแรงขึ้นไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จงรับความเกลียดชังของฉันไปใจเรา มังกรเพลิงคำรามโอ้โหโคตรอลังการทุกคนโอ้ โหโคตรเท่ โคตรแรง
みんなの恨み。
แรงมากอยากรู้เลยอะถ้าโดน damage ทั้งทีมจะเท่าไหร่เมื่อกี้ เรามาลองเล่นฟาน่าเทพเจ้าสามตากับ comp สายเขียวแบบ full team กันบ้างครับทุกคนก็จะมีริววาเลซ่าชุดว่ายน้ำชาลอตเฟสติวัลและฟาน่าเทพสามตา ลองกับ top serve ที่พลังใกล้เคียงกันนนทการที่เป็น comp meta ปัจจุบันเลยนะครับ มาดูกันว่าฟาน่าเทพสามตาจะไหวหรือเปล่าและเรา auto ด้วยนะครับทุกคนมาลุยกันเลย สายเขียวปะทะ comp รวมสีตัว meta ครับผมเปิดมาก่อนด้วยประสานของทางฝั่งนนทการใส่ชาลอตกันยิงชาลอตกันยิงคุยยิงไหวแล้วก็ buff ไปครับผม combo สองตัวติดนะนนทการให้อีกก็ buff ไปต่อเหมือนกันชาลอตน้อง buff มาพี่ buff กลับไปโกแล้วก็ปาวอลเลย์บอลใส่หน้าชาลอตไปครับผมแล้วลิ้นลมสีไปครับผมติดสระล้าง buff แล้วก็ลบป้องกันกันน้ำที่สารฝั่งนนทการนั่นก็สุขกับการสุขจังหวะกูแล้วเราจะได้ ultimate skill โอ้หายไปหมดเลยครับผมขนาดอาซาที่วันหนาก็ลงลงไปนอนคุยกับร่างมะม่วงทีมแดนที่ชนะสายเขียวก็โดนสายเขียว ulti เดียวลงไปแดนครับผมแล้วเหลือชาวแม่มนต์การเพียงตัวเดียวจะไหวหรือเปล่าจะกู้สถานการณ์หนึ่งรู้สึกกันมาได้หรือเปล่าที่เป็น skill ออนสุดกันไปก็โดนฟันทีมเราจบเกมไปโอ้โหทุกคนเป็นยังไงครับพลังของฟาหน้าเทพสามตาโคตรเดือดครับเพื่อนลง ultimate skill หายหมดตีเกิน เวอร์จัดแผนในอนาคตที่ผมเตรียมตัวผมก็จะทำของเจ๊สิงโตรอนะครับ เจ๊เมริโอเลโอนาคลิปนี้เราดวงดีมากครับทุกคนเหมือนมานาจะกลับมารักเราใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมเราได้ฟาน่าปั้นสุดโดยที่แทบไม่ต้องเสียตัวกาชามากมายยังไงครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้กับอัสตากายหงิดด้วยครับผมขอบคุณทุกคนมากครับแล้วพบกันใหม่เจอกันครับ